สวัสดีครับ มาถึงวิธีการรักษาโรค TOS กันแล้วนะฮะ โดยผมจะแบ่งวิธีการรักษาโรค TOS เนี่ยออกเป็น สอง part ด้วยกันนะฮะ โดยใน part นี้จะบอกถึงวิธีการรักษาโรค TOS ในส่วนของ scalenus anticus syndrome กันนะฮะ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่รู้จักว่าโรค TOS หรือชื่อเต็มของมันคือ thoracic outlet syndrome นะฮะ มันคืออะไรก็สามารถติดตามได้ติดตามชมได้ที่ลิงก์ทางขวามือตรงนี้ของผมเลย ผมอธิบายถึงสาเหตุการเกิดโรค TOS และวิธีการตรวจโรค TOS แบบคร่าวๆเอาไว้หมดแล้วนะฮะ แต่ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วและเข้าใจว่าโรค TOS เนี่ยคืออะไรแบบคร่าวๆแล้วนะฮะ ก็สามารถชมต่อได้เลยครับผม สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค TOS ในส่วนของ scalenus anticus syndrome นะฮะ มันเกิดจากตัวกล้ามเนื้อเอ่อ scalene สองมาด้วยกันคือ anterior scalene และ middle scalene นะฮะ วางพาดที่คอของเราอยู่อย่างนี้ และมีเส้นประสาทและหลอดเลือดแดงของเรานะฮะที่จะไปเลี้ยงแขนของเราเนี่ยอยู่ระหว่างกลางของกล้ามเนื้อ scalene ทั้งสองมัดด้วยกันเนี่ยจู่ๆเจ้ากล้ามเนื้อ scalene เนี่ยมันมีความตึงตัวสูงและไปหนีบเส้นประสาทและหลอดเลือดแดงของเรานะฮะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเออไม่ใช่ไม่ ทำให้เราเนี่ยเกิดการปวดคอปวดบ่ามีการแขนชาแขนอ่อนแรงนะครับผม ซึ่งสาเหตุที่ทำให้กล้ามเนื้อ scalene ทั้งสองมัดเนี่ยมันตึงตัวมันมีความตึงตัวเนี่ยก็อาจจะเกิดจาก หนึ่ง เราชอบนั่งไหล่ห่อคอยืดอยู่เป็นประจำนะฮะ สอง คนที่ชอบคุยโทรศัพท์หยิบหัวแล้วก็ยกหัวไหล่แล้วก็หนีบอย่างเงี้ยคุยอยู่เป็นประจำนะฮะ สาม เกิดจากคนที่ชอบเอียงคอ อยู่ตลอดเวลานะโดยที่เขาไม่รู้ตัวซึ่งอาจอาจจะเกิดจากสายตาเอียงหรือความเคยชินก็ตามแต่นะฮะ สี่ เกิดจาก คนที่ชอบเล่นกีฬาออกกำลังกายหนักๆอย่างเป็นประจำนะฮะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราหายใจอยู่ในภาวะปกตินะฮะกล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยมันจะทำงานแค่มัดเดียวนะฮะเพื่อดึงอากาศเพื่อขยายปอด ให้ให้อากาศอากาศเข้าไปสู่ปอดของเรานะฮะแต่ถ้าเราออกกำลังกายหนักๆมีการเหนื่อยหอบต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้นนะฮะร่างกายของเราเนี่ยจะมีการปรับตัวโดยการ ให้กล้ามเนื้อช่วงคอของเรานะฮะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ scalene เนี่ยดึงกระดูกซี่โครงซี่ที่หนึ่งและซี่ที่สองเนี่ยขึ้นเพื่อให้ ปอดของเราเนี่ยสามารถขยายได้มากขึ้นดึงอากาศเข้าสู่ปอดได้มากขึ้นนะครับผมในขณะที่เราออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาก็ตามนะฮะส่วนวิธีการรักษาโรค TOS ในส่วนของ scalenus anticus syndrome เนี่ยทั้งสามวิธีจะมีอะไรบ้างติดตามชมได้เลยครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับคือการยืดกล้ามเนื้อ scalene นะฮะโดยผมจะสมมติว่าผมมีปัญหาที่กล้ามเนื้อ scalene ข้างขวาตรงนี้นะฮะช่วงก้านคอทางข้างขวานี้คือ รู้สึกตึงก้านคอข้างขวารู้สึกว่าเอ่อมีการปวด ก้านคอข้างขวาร้าวที่หัวไหล่ขวามีการแขนชามีการมีการแขนอ่อนแรงข้างขวานะครับผมโดยการยืดกล้ามเนื้อ scalene เนี่ยผมจะแบ่งย่อยออกเป็นสามส่วนด้วยกันเองนะฮะ โดยส่วนที่หนึ่งนะฮะทำทั้งหมดสี่ step ด้วยกัน step ที่หนึ่งก็คือให้เราลู่หัวไหล่ลงลู่หัวไหล่ข้างขวาลงนะฮะเนี่ยลู่หัวไหล่ข้างขวาลงอย่างนี้ ถ้าเรานึกไม่ออกว่าลู่หัวไหล่ข้างขวาเป็นยังไงก็ให้เราลองยักไหล่ขึ้นแล้วก็ดึงหัวไหล่ลงอย่างนี้นะฮะหรือถ้าเกิดทำไม่เป็นจริงๆก็ใช้มือซ้ายของเราไขว้ไปด้านหลังอย่างนี้ และจับที่ข้อมือขวาอย่างนี้นะฮะจากนั้นเราดึงหัวไหล่ลงอย่างนี้อ่านี่คือ step ที่หนึ่งค้างไว้นะฮะต่อมา step ที่สองให้เราเอียงศีรษะไปทางซ้าย ให้มีความรู้สึกว่าหูติ่งหูเราเนี่ยจะไปแตะที่หัวไหล่นะฮะให้ติ่งหูเราเนี่ยจะไปแตะกันที่หัวไหล่ของเรานะฮะนี่นี่คือ step ที่สองค้างไว้ step ที่สามหันศีรษะไปทางซ้ายอย่างนี้ หันเท่าที่รู้สึกเท่าที่หันได้นะฮะอ่าต่อมา step ที่สี่ให้เราเงยหน้าขึ้นอย่างนี้นะฮะเงยหน้าขึ้นอ่าจะรู้สึกที่ตึงที่กล้ามเนื้อก้านคอทางด้านหน้าตรงนี้นะฮะอ่าเนี่ยเนี่ยคือยืดค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีจำนวน สามถึงห้า ครั้งนะฮะโอเคถ้าทำไม่ทันดูใหม่นะฮะมาโอเค step ที่หนึ่งลูบหัวไหล่ลงอย่างนี้ step ที่สองเอียงศีรษะไปทางซ้าย step ที่สามหันศีรษะไปทางซ้าย step ที่สี่เงยหน้าขึ้นอย่างนี้นะฮะค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีหากเราทำอย่างนี้แล้วไม่รู้สึกตึงนะฮะก็ให้ใช้มือข้างซ้ายเนี่ยช่วยจับที่บริเวณหางคิ้วข้างขวาของเรานะฮะและดันให้เงยหน้าขึ้นอย่างนี้โดยที่ไหล่ของเราเนี่ยยังลูบอยู่ตลอดเวลานะฮะค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีอ่าอย่างนี้พอครบ สามสิบ วิก็นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผมทำทั้งหมด สามถึงห้า ครั้งด้วยกันโอเคต่อมาส่วนที่สองทำทั้งหมดสี่ step ด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะหนึ่งลูบไหล่ลงอ่าสองเอียงศีรษะไปทางซ้ายอ่า step ที่สามหันศีรษะไปทางซ้ายนะฮะ step ที่สี่ให้เราก้มก้มหน้าลงอ่าโดยที่ยังลูบไหล่ตลอดนะก้มหน้าลงให้มีความรู้สึกว่าคางเราเนี่ยไปแตะที่หัวไหล่ของเรานะฮะอย่างนี้ค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีถ้าไม่รู้สึกว่ามันตึงมากก็ใช้มือของเรานะมือซ้ายจับที่บริเวณกระโหลกของเรานะฮะแล้วก็พยายามดันดันนะฮะไม่จำเป็นต้องงัดนะฮะแค่ให้ชิ้นนิ้วเนี่ยแตะนิดนึงก็พอก็รู้สึกตึงมากขึ้นแล้วอ่าอย่างนี้ค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ สามสิบ วินาทีจำนวน สามถึงห้า ครั้งโอเคถ้าดูไม่ทันดูใหม่นะฮะลูบไหล่ลงอย่างนี้เอียง step หนึ่งลูบไหล่ลง step ที่สองเอียงศีรษะไปทางซ้ายให้มีความรู้สึกว่าติ่งหูเราเนี่ยจะไปแตะที่หัวไหล่ step ที่สามหันหน้าไปทางซ้าย step ที่สี่ก้มศีรษะลงให้มีความรู้สึกว่าคางจะไปแตะที่หัวไหล่ของเราอย่างนี้อ่าถ้าไม่ตึงไม่รู้สึกตึงมากก็ให้ใช้มือช่วยดันอ่ามือซ้ายช่วยดันอย่างนี้ฮะค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีโอเคพอครบ สามสิบ วิก็นับเป็นหนึ่งครั้งอืม ต่อมาส่วนที่สามนะฮะ การยืดกล้ามเนื้อ scalene ส่วนที่สาม โอเค ทำสี่ step ด้วยกัน หนึ่ง step ที่หนึ่ง ลู่ไหล่ลง step ที่สอง เอียงศีรษะไปทางซ้ายนะฮะ ให้มีความรู้สึกว่าติ่งหูจะไปแตะที่หัวไหล่ของเรา ต่อมา step ที่สาม หันศีรษะไปทางซ้าย ต่อมา step ที่สี่ ให้ก้มศีรษะลง อย่างนี้นะฮะ ให้มีความรู้สึกว่าคางเราเนี่ยจะไปแตะที่ร่องหัวไหล่ของเรานะฮะ คางเนี่ยจะไปแตะที่ร่องหัวไหล่ของเราอย่างนี้ ถ้าไม่รู้สึกว่ามันตึงมากก็ให้ใช้ใช้มือซ้าย ช่วยดันช่วยกดศีรษะของเราเนี่ยเล็กน้อยนะฮะ ออกแรงเล็กน้อย จนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อก้านคอทางด้านหลังตรงนี้นะฮะ อ่า อย่างนี้ค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที จำนวน สามถึงห้า ครั้งนะฮะ โอเค ถ้าดูไม่ทัน ดูใหม่อีกรอบ มา หนึ่ง ส่วนที่สามนะ ลู่ไหลลง เอียงศีรษะไปทางซ้าย step ที่สาม หันศีรษะไปทางซ้าย step ที่สี่ ก้มศีรษะลง ให้มีความรู้สึกว่าคางจะไปแตะที่หัวไหล่ของเรานะฮะ ค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที พอครบ สามสิบ วิปุ๊บ นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผม โอเค ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องทำยืดกล้ามเนื้อเนี่ย scalene นะฮะ ทั้งสามส่วนทั้งหมดเลยนะฮะ แต่อาจจะเลือก เอ่อ การยืดกล้ามเนื้อ scalene เนี่ยในท่าที่มันรู้สึกว่ามันตึงมากที่สุดเนี่ย ก็เน้นส่วนนั้นเป็นพิเศษได้นะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อ scalene เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้น ลดการดึงรั้งและการหนีบกับเส้นประสาทและหลอดเลือดของเรานะครับผม วิธีที่สองนะคือการกดจุดคลายกล้ามเนื้อ scalene นะฮะ สมมติว่าผมแทนว่าเอ่อผมมีปัญหาที่กล้ามเนื้อ scalene น่ะทางด้านคอทางด้านขวานะครับผม โอเค วิธีการก็คือให้เราชูนิ้วโป้งขึ้นมาอย่างนี้ จากนั้นเอามือนิ้วโป้งเนี่ยวางไว้ที่หลังติ่งหูของเรานะฮะ แล้วเลื่อนไปทางด้านหลังเล็กน้อย อ่า ประมาณสักสอง สองเซนนะฮะ จะเจอปุ่มกระดูกลง จะเจอปุ่มกระดูกของเรานะฮะ อ่า จากนั้นเลื่อนลงมาประมาณนี้ อ่า ก็จะเจอจุดที่กล้ามเนื้อ scalene มันเกาะนะฮะ โอเค แล้วก็กดตรงเนี้ยค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีนะฮะ สมมติกดไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ แล้วก็ปล่อย วิธีการกดนะครับ เรากดแค่ออกแรงแค่พอประมาณนะ คือกดลงไปให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันบุ๋มลงไปแค่นี้ก็พอนะฮะ ไม่จำเป็นต้องกดแรงกดย้ำหรือกดขยี้อะไรแรงๆอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเรากดแรงๆมากๆเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บ เกิดการช้ำได้ และพอกล้ามเนื้อบาดเจ็บเนี่ย มันจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการหดตัวเกร็งตัวเพิ่มมากขึ้น อาการต่างๆ อาการปวดต่างๆเนี่ยมันก็จะทรุดลงได้นะครับผม ฉะนั้นต้องระวังนะฮะ กดแค่พอประมาณก็พอ เนี่ย แล้วก็กดไล่ลงไปนะฮะ จากด้านบนลงมาสู่ด้านล่าง จุดละ ห้าถึงสิบ วินาที จนมาถึงที่บริเวณ เอ่อ เหนือไหปลาร้าของเราประมาณนี้นะฮะ บริเวณประมาณนี้ อ่า แล้วพอกดลงมาถึงข้างล่างก็ไล่ขึ้นไปใหม่ จุดละ ห้าถึงสิบ วินาที กดไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ โอเค ทีนี้หากใครมี เอ่อ น้ำมันหรือยาคลายกล้ามเนื้อนะฮะ เราก็สามารถมาชโลมที่บริเวณก้านคอตรงนี้เลยนะฮะ จากนั้นใช้ใช้สองนิ้วอย่างนี้ วางที่ตำแหน่งเดียวกับที่นิ้วโป้งตอนแรกนะฮะ แล้วลูดลงไปอย่างนี้เลยฮะ ใช้เนี่ยนิ้วอย่างเงี้ยลูดลงไปเลย ออกแรงกดพอประมาณนะฮะ ไม่จำเป็นต้องหันศีรษะนะ ศีรษะต้องอยู่ท่าตรงนะฮะ ถ้าเราหันศีรษะอย่างนี้เนี่ยมันจะให้ทำให้กล้ามเนื้อ scalene เนี่ยตึง การกดเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับผม ฉะนั้นตัวหันศีรษะของเราเนี่ยต้องอยู่ในท่าตรงตลอด อ่า อย่างนี้ลูดขึ้น ลูดลง แล้ววิธีการพอลูดขึ้นเราก็ใช้นิ้วโป้งนะฮะ แล้วก็ลูดขึ้นไปอย่างนี้ อ่า พอสุดปุ๊บก็ลูดลงใหม่ จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้กล้ามเนื้อ scalene เนี่ยมันคลายตัวนะครับผม เนี่ย ลูดไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันคลายตัวดีแล้วก็พอนะครับผม โอเค ทีนี้มันมีบางกรณีนะในผู้ป่วยที่เป็นแบบมีการปวดที่ก้านคอมาเป็นเวลานานเนี่ยจากกล้ามเนื้อ scalene เนี่ยมันตึงตัวสูงนะฮะ แล้วพอใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดลงไปเรื่อยๆปุ๊บ แล้วเขาเจอจุดนูนนะฮะเป็นปุ่ม เป็นปุ่มเป็นไตอะไรสักอย่างเนี่ยแข็งๆนะ พอกดลงไปแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าตรงปุ่มนั้นเนี่ยมันปวดมากเป็นพิเศษ ปวดชนิดที่ว่ามีการปวดแบบร้าวซ่าไปที่บริเวณกรามไปที่บริเวณขมับนะฮะ หรือไม่ก็ร้าวไปที่บริเวณหัวไหล่เลย ซึ่งจุดนั้นเนี่ยจุดนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่า trigger point นะฮะ หรือชื่อภาษาไทยคือจุดกดเจ็บ ให้เราเน้นกดเน้นกดย้ำตรงจุดนั้นนะฮะ ไม่ต้องออกแรงมากนะฮะ ออกแรงเนี่ยค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที เนี่ยกดสมมติถ้าเกิดผมเจอตรงนี้นะฮะ เจอประมาณนี้ก็กดค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะแล้วก็ปล่อย แล้วก็กดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะแล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะฮะ จนรู้สึกว่าไอ้จุด trigger point ตรงนั้นที่มันแข็งๆเนี่ยมันอ่อนนุ่มลงก็พอนะครับผม ไม่จำเป็นต้องกดให้มันหายไปเลยนะฮะ เพราะถ้าเกิดเรากดซ้ำๆบ่อยๆมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้ พอตัว trigger point เนี่ยมันอ่อนนุ่มลงแล้วนะฮะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อ scalene เนี่ยมีความอ่อนตัวลง อาการปวดต่างๆ และการกดหนีบกับเส้นประสาทเนี่ยก็จะลดลงตามมาได้เช่นเดียวกันนะครับผม วิธีที่สามนะครับคือการยืดเส้นประสาทนะฮะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเส้นประสาทของเราเนี่ยมันยืดได้ด้วยเหรอ แล้วทำไมเราต้องยืดเส้นประสาทด้วยล่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเส้นประสาทของเราเนี่ยมันถูกยืดได้ถูกยืดได้นะฮะ แล้วเราควรยืดเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับผม เพราะว่าในผู้ป่วยที่เป็นโรค TOS เนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเป็นหนีบกับเส้นประสาทนะฮะ ทำให้เส้นประสาทของเราเนี่ยมันมีความตึงตัวสูง ความยืดหยุ่นน้อยลงนะฮะ เวลาเรายกแขนหรือกางแขนอะไรก็ตามเนี่ยจะรู้สึกว่ามันตึงแขนได้ง่าย แล้วก็มีการแขนชาเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะฮะ หรือหรือบางครั้งก็รู้สึกว่าปวดแขนอย่างไม่ทราบสาเหตุ เมื่อเวลาเรายกแขนกางแขนเหยียดแขนอะไรก็ตามนะฮะ ฉะนั้นการที่เรายืดเส้นประสาทเนี่ยมันจะช่วยให้เส้นประสาทเนี่ยมันเกิดการคลายตัวมีความยืดหยุ่นสูงนะฮะ เราสามารถยกแขนเหยียดแขนเนี่ยได้โดยที่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันตึงแขนหรือมีการแขนชาได้นะครับผม ส่วนวิธีการยืดเส้นประสาทเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะฮะ ส่วนที่หนึ่งคือคือการยืดเส้นประสาท median nerve นะฮะ วิธีการคือให้เราหาผ้าขนหนูมา อย่างนี้นะฮะ ผ้าขนหนูอย่างนี้ อ่า ลักษณะยาวๆทิ้งยาวๆอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค จากนั้นมาวางพาดไว้ที่บริเวณต้นแขนของเรานะฮะ ไม่ใช่วางที่บ่านะฮะ วางที่บนต้นแขนของเราอย่างนี้ อ่า จากนั้นเรากางแขน เก้าสิบ องศานะฮะ ศอกตึง ข้อมือตั้งตรงนะฮะ แล้วก็เหยียดมือทั้งห้านิ้วอย่างนี้นะฮะ ตลอดเวลา จากนั้น ใช้มือซ้ายมือซ้ายจับที่บริเวณผ้าขนหนูของเรานะฮะแล้วก็ดึงไหล่ลงเพื่อให้ไหล่ของเราเนี่ยมันลู่ลงนะฮะแล้วเราหมุนข้อมือลงอย่างนี้เลยฮะหมุนทั้งแขนลงให้นิ้วทั้งห้านิ้วเนี่ย นิ้วทั้งห้านิ้วเนี่ยมันจิ้มลงพื้นนะฮะอย่างนี้ค้างไว้เราก็จะรู้สึกว่ามันตึงที่บริเวณช่วงนี้ของเรานะฮะเนี่ย ถ้าเราทำท่านี้ถูกก็คือจะรู้สึกว่ามันตึงแต่ถ้าไม่รู้สึกว่าตึงมากนะฮะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันตึงอะไรเลยก็ให้เราเอียงศีรษะ ไปทางซ้ายนะฮะโดยให้ใบหูของเราเนี่ยไปแตะกับหัวไหล่ให้ได้มากที่สุดนะฮะ เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันตึงที่บริเวณช่วงนี้เพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราทำท่านี้แล้วไม่ค่อยรู้สึกว่าตึงมาก ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกว่าตึงมากหรือตึงนิดนึงนะฮะก็แสดงว่าเส้นประสาท median nerve ของเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นดีนะครับผมโอเคในบางรายนะฮะในบางกรณี ผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นโรค TOS มาเป็นเวลานานนะเส้นประสาทเนี่ยถูกตึงถูกหนีบเนี่ย นานมากจนรู้สึกว่ามันตึงเป็นพิเศษเนี่ย พออยู่ท่านี้พอหมุนแขนลงนะฮะพอหมุนแขนลงปุ๊บผู้ป่วยรู้สึกตึงและปวดมากทันทีเลยนะฮะไม่สามารถเนี่ยยืดอย่างเงี้ยค้างไว้ถึงยี่สิบวินาทีได้ก็ให้ใช้วิธีการนี้แทนนะฮะก็คือให้กระดก มืออยู่ท่าปกติแล้วก็ลงอย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้งอ่าพอตึงปุ๊บก็ปล่อยแล้วก็เอาใหม่สอง สามอย่างนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะ แขนเนี่ยดึงหัวไหล่ลงตลอดเวลาสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอครบสิบครั้งก็พักแป๊บหนึ่งนะฮะพักสักหนึ่งนาทีแล้วก็ทำใหม่จนรู้สึกว่าเส้นประสาทเนี่ยอาการตึงเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยมันลดลงนะฮะก็ ทำวิธีต่อไปได้เลยครับผม ส่วนที่สองนะครับการยืดเส้นประสาท radial nerve นะฮะวิธีการก็คือให้ เราเหมือนเดิมนะเอาผ้าวางไว้อย่างนี้ วางไว้ที่ต้นแขนของเราอ่าดึง ใช้แขนซ้ายดึงอ่าดึงหัวไหล่ดึงให้แขนซ้ายแขนขวาเราเนี่ยมันลู่ลงจากนั้นเราตั้งลำวงเลยฮะตั้งลำวงนี้เลยแขนเนี่ยจะกางประมาณสักหนึ่งร้อยสิบองศานะฮะ หรือถ้าเกิดเอาให้ชัวร์นะฮะว่าทำถูกหรือไม่ก็คือให้สามนิ้วเนี่ย มันทิ่มลงพื้นนะฮะนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยทิ่มลงพื้นและมือ ตั้งโอเคอย่างนี้ไว้แล้วทิ่มลงอ่าแล้วมือเนี่ยวางไว้ที่ตาของเราอย่างนี้เลยนะฮะอ่าเราถ้าเกิดเราทำถูกวิธีนะฮะ อ่ากางแขนด้วยนะกางแขนให้ตึงไม่ใช่แขนมาด้านหน้าอย่างนี้นะฮะกางแขนให้ตึงไว้ถ้าเราทำถูกวิธีนะฮะเราจะรู้สึกว่าตึงมากที่มากเป็นพิเศษที่บริเวณนิ้วนางกับนิ้วก้อยของเรานะฮะอ่าอย่างเงี้ยค้างไว้ยี่สิบวินาทีถ้าไม่รู้สึกตึงมากก็ให้เอียงศีรษะอย่างนี้ ค้างไว้ยี่สิบวินาทีได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ในกรณีที่เราตึงมากจนรู้สึกปวดเนี่ย เราก็อยู่ท่านี้แล้วก็ใช้การหมุนมือแทนหนึ่ง สอง สามต้องบิดให้สุดเลยนะต้องหมุนลงมาให้สุดเลยนะฮะสี่ ห้า ห หก เจ็ด ย้ำนะฮะให้สุด แปด จะรู้สึกตึง เก้า สิบ เนี่ยเราจะรู้สึกตึงที่บริเวณช่วงนี้ถ้าเราตึงมากนะฮะตึงช่วงนี้มาถึงนิ้วนางกับนิ้วก้อยเลย ส่วนที่สามนะครับคือการยืดเส้นประสาท radial nerve นะฮะวิธีการคือให้เราตั้งแขนขึ้นมาแล้วก็วางท่าเหมือนเดิมอ่ะอย่างนี้นะฮะเพื่อให้ไหล่ของเราเนี่ยมันลู่ลง วางแขนอย่างนี้นะฮะอ่ะตั้งฉาก ศอกเหยียดตรงแขนตั้งฉากนะฮะประมาณสักเก้าสิบองศาดูก่อนอ่ะแล้วก็แขนตั้งไว้อย่างนี้จากนั้นเราดึงหัวไหล่ลงแล้วก็เอาแขนลงประมาณลงแขนเนี่ย เอ่อเอาแขนลงเนี่ย หุบแขนลงเนี่ยประมาณสักเหลือสักประมาณสักสี่ สี่ห้าองศานะฮะจากนั้นเราหมุนแขนหมุนแขนนะให้นิ้วทั้งห้านิ้วเนี่ยชี้ไปทางด้านหน้าของเราเนี่ยชี้ไปทางด้านหน้าของเรานะฮะเนี่ยชี้ไปทางด้านหน้าของเราจากนั้นเราพับข้อมือ พับข้อมืออย่างนี้เลยนะฮะให้นิ้วทั้งห้านิ้วเนี่ยชี้ไปทางด้านหลังแทนอ่าดูใหม่นะฮะเริ่มแรกอยู่ท่านี้ใช่ไหมฮะหมุนเนี่ยแขนอยู่ท่าตั้งตรง หมุนแขนไปทางหน้าอ่าจากนั้นพับข้อมือให้นิ้วทั้งห้านิ้วเนี่ยชี้ไปทางด้านหลังแทนนะฮะ ถ้าพอเราทำถูกวิธีเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันตึงที่บริเวณช่วงนี้ นะฮะและถ้าเกิดต้องการให้ตึงมากขึ้นต้องการยืดเส้นประสาท radial nerve เนี่ยมากขึ้นนะให้เอียงศีรษะไปทางซ้าย ให้ติ่งหูของเราเนี่ยมันแตะกับที่บริเวณ หัวไหล่ของเราเลยนะฮะค้างไว้ยี่สิบวินาที แต่ถ้าไม่ตึง แต่ถ้าเกิดเราตึงมากแล้วก็มีการปวดร่วมด้วยนะฮะไม่สามารถยืดค้างไว้ถึงยี่สิบวินาทีได้เนี่ยก็ใช้วิธีนี้แทน หนึ่ง สองอย่างนี้นะฮะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบโอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ part หนึ่งกับวิธีการ รักษาโรค TOS ในส่วนของ scalenus anticus syndrome นะฮะนอกจากวิธีการยืดกล้ามเนื้อการยืดเส้นประสาทการกดจุดคลายกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยควรออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆคอให้แข็งแรงร่วมด้วยนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะคอยื่นคอยาวไหล่ห่อนะฮะไหล่ห่อนะฮะจนเป็นสาเหตุที่ทำให้ กล้ามเนื้อ scalene เนี่ยมันเกิดการตึงตัวและเป็นหนีบกับเส้นประสาทและหลอดเลือดแดงเข้านะฮะและนอกจากนี้ เราอาจจะใช้อุปกรณ์เสริมเข้ามาร่วมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวลูกประคบหรือตัวผ้าร้อนของเรานะฮะมาประคบไว้ที่คอของเราเนี่ยก้านคอของเราเนี่ยก่อนนะฮะสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนที่จะยืดกล้ามเนื้อนะฮะเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเกิดการคลายตัวนะฮะเวลาเรายืดกล้ามเนื้อเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันคลายตัวดีความตึงตัวลดลง การปวดต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะในขณะที่เรายืดกล้ามเนื้อนะครับผมหากเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยหรือต้องการซักถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะหรือหากต้องการความเป็นส่วนตัวหน่อยก็สามารถทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ